กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไต้หวันแล้วกันนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพามาเช็คอินแล้วกันสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟไต้หวันแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่รักลูกมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวละครถังฮ่าวนั่นเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เป็น UR ตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมทั้งเซิร์ฟจีนและก็เซิร์ฟไต้หวันนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะหักมุมหรือเปล่าก็ขออนุญาตไม่พูดถึง <laughs> แต่การที่เราจะสุ่มตัวละครถังฮ่าวนะครับผมมันมีความพิเศษกว่าตัวละคร SSR ตัวอื่นที่ผ่านมานะครับคือตัวสุ่มเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมรวมถึงนะครับจะสามารถซื้อได้แค่10ใบเท่านั้นนี่เลย คือหินสุดๆนะครับผมถ้าอยากจะได้ก็ต้องเติมเอานะครับผมถังฮ่าวฉันเอาไว้ที่นั่นหมดแล้วในตู้กาชาเกลือๆนั่นเองรวมถึงนะครับก็จะมีกิจกรรมในการ login ด้วยนะครับผม login 7 วันนะครับผมได้เพชรประมาณนี้เลยรวมถึงได้ตั๋วสุ่ม2ใบนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้แจกเยอะพูดตามตรงเลยละกันนะฮะไม่ได้แจกเยอะเลยในการที่เรามานั่งลุ้นนะครับรวมถึงนะครับในไอ้แต้มเนี้ยที่มันจะได้มาจากการเติมเนี่ยมันก็จะสามารถมาแลกอาวุธส่วนตัวของถังฮ่าวได้แล้วก็จะมาแลกพวก rune ตัวละครนะครับผมสำหรับใส่ได้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายละกันเนาะซึ่งกิจกรรมพวกนี้ก็เป็นแบบสายเติมอะถ้าพูดตามตรงละกันนะครับรวมถึงก็จะมีกิจกรรมอีกอันนึงนะครับที่จะเป็นในการที่ทำภารกิจนะฮะและก็เก็บแต้มสะสมไปเรื่อยๆเพื่อได้รับถังฮ่าวนั่นเองนะครับผมซึ่งในการได้รับถังฮ่าวอยู่ที่140แต้มครับถ้าใครคิดว่าทำภารกิจตรงนี้หมดแล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับรับไปเลยถังฮ่าวรวมถึงปลายทางนะครับผมก็จะมีแจกตั๋วสุ่มด้วยนะครับผมประมาณ5ชิ้นนะครับผมก็เท่ากับว่าตั๋วสุ่มที่แจกฟรีเนี่ยประมาณ7ชิ้นครับผมแล้วก็ซื้อมาสุ่มเองอีก10ชิ้นครับก็ได้ประมาณทัก17ชิ้นครับผมนอกเหนือจากนี้ก็ต้องเติมละกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนี้เรามีอยู่10ใบครับถ้าเราสุ่มไม่ได้นะฮะผมก็จะไปรีวิวกันในเซิร์ฟจีนละกันนะครับผมเพราะเซิร์ฟจีนเรามีอยู่แล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยละกันครับไปครับ มาดูซิว่าการสุ่มของ UR เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นไหมโอเคครับไม่มีเลย <laughs> โอเคผมได้เศษมา3เศษนะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัวละคร SSR ตัวอื่นเลยคือการที่ใช้เศษในการหลอมรวมนะครับผม50เศษนะฮะรวมถึงนะครับก็จะ drop การ์ดไอ้พวกนี้ด้วยเองนะครับที่จะได้รับจากการเติมแล้วก็การสุ่มนั่นเองนะครับก็สามารถเอาไปแลกตามที่ผมบอกได้เลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับ ID สักครู่ละกันโอเคครับผมเราสลับ ID มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็จะมีถังฮ่าวตามติดเราอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าว่าถังฮ่าวตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผมก็ขออนุญาตไม่เจาะลึกมากมายละกันนะครับเริ่มจาก skill ที่1นะครับผมเป็นการโจมตีนะครับผม 3,360% ของพลังโจมตีนะครับผมสูงสุด8ตัวละครเลยนะฮะและเมื่อตัวละครถังฮ่าวนะผมใช้ skill นี้นะครับผมเขาจะหักเลือดตัวเอง 20% นะครับเพื่อทำให้ skill นี้แกร่งมากขึ้นคือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองนะครับผม 18% เลยนะฮะและก็จะไม่สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้ก็ต่อเมื่อตัวละครถังฮ่าวนะครับเลือดต่ำกว่า 20% นะฮะรวมถึงนะครับผมเมื่อ skill นี้ไปนะครับผมก็จะมีโอกาส 50% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายนะครับผมติดสถานะจุดอ่อนนั่นเองอ่ะฮะซึ่งเอฟเฟกต์จุดอ่อนตรงนี้นะครับผมทุก skill ของเขาเนี่ยจะมี combo หมดเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่ skill ที่2ต่อเลยละกันก็ skill ที่2นะครับผมก็เป็นการโจมตีนะครับผมใส่เป้าหมายทั่วไปนะครับและถ้าเป้าหมายมีเอฟเฟกต์จุดอ่อนอยู่นะครับผมก็จะทำให้เอฟเฟกต์จุดอ่อนหายไปและเพิ่มความเสียหาย skill นี้นะครับผม 50% เลยโอ้โห โคตรแรงและต่อไปผม skill ที่3ของเขานะครับผมก็จะเป็นในการที่ล้างเอฟเฟกต์ควบคุมของตัวเองออกหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นการฮิวเลือดตัวเองเพิ่มขึ้นมานะครับผม 14% นะครับซึ่ง skill นี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับผมทำให้ตัวละครเขาตายได้ยากขึ้นเนาะเพราะว่ามันมี skill นี้ที่มันจะหักเลือดตัวเองไปนะครับผมโอเคเนาะต่อไปครับผม skill สุดท้ายของเขาแล้วก็จะเป็นในการที่กระตุ้นพลังวิญญาณและทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับผมหากเป้าหมายมีจุดอ่อนอยู่ก็จะทำให้ damage นี้แรงขึ้น 50% นั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปเลยว่าตัวละครตัวนี้จะ combo กับ skill ตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการที่ heal เลือดตัวเองได้นะครับแล้วก็มีจุดอ่อนที่ทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะฮะคือแบบโคตรดีตัวละครตัวนี้นะฮะแถมค่าพลังเขาก็จะเวอร์ๆหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครระดับ UR กันเลยทีเดียวเชียวโอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นประมาณไหนละกันนะครับผมก็ซึ่งถ้าผมพูดไวๆไปหรือว่าพูด skill ไม่เข้าใจตรงนี้ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมอยากให้มันกระชับจริงๆเนาะกระชับไปปะวะ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสำหรับ skill ถังฮ่าวกันเลยดีกว่ามาแล้วครับผมเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจากที่ผมลองเล่นถังฮ่าวมาเนี่ยตัวละครเขาก็ damage แรงนะแต่ผมไม่ชอบ skill ชาร์จเท่าไหร่อ่ะคือชาร์จวันนี้ได้ใช้พรุ่งนี้นะครับผมมาแล้วครับผมถังฮ่าววิ่งเข้าไปครับ วิ่งเข้าไปช็อตนี้ยังไงตบพับทุ่มชาร์จพลังตัวเองแล้วครับผมทุบทุบทุบ <laughs> มันดูเอื่อยๆใช่ไหมทุกคนดูดิถังฮ่าวหักเลือดตัวเองไปครับผมแล้วก็ชาร์จพลังครับ ปุ้มนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็มันไม่ได้เบานะทุกคนนะแต่ตัวบอสมันเก่งครับผมไม่ต้องบอกว่ามอนมันเก่งครับ <laughs> เห็นไหมผม skill passive ทำงานในการเด้งเลือดตัวเองก็มาด้วยแล้วก็กระโดดเขวี้ยงไปผม จบไปนี่เนี่ยทุบทุบครับผมคือเขาจะเก่งก็ต่อเมื่อโดนหลายตัวครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเรียกมาเลย นี่เรียกมาเลยเอ้าตายก่อนไอเวนเดินมาเดินมาเร็วเดินมาเดินมาเดินมา ถังเอาของคอนถังฮ่าวมาเร็วถังฮ่าว <laughs> รีวิวลำบากจังวะ ถังฮ่าวสู้ถังฮ่าวสู้เร็ว สู้ดิถังฮ่าวเพื่อนสู้ดิ สู้ดิถังฮ่าวเร็ว จู่โจม ทุบแล้วผมถังฮ่าวได้สู้แล้วครับผมช็อตนี้ มาแล้วครับผมเด้งเลือดตัวเองขึ้นมาอีกหนึ่งรอบด้วยกันแล้วก็ทำการทุบครับผมแล้วก็ทุบอีกไหมชาร์จครับผมชาร์จทำการชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ทุบครับผมนี่เป็นไงล่ะแล้วก็ทุบอีกครับผม ไอ้ skill ชาร์จทุบนี่คือแบบแรงสุดแล้วแหละ <laughs> แรงนะแต่ขอชาร์จหน่อย นี่ผมทุบครับผมไล่ทุบไปครับไล่ทุบครับนี่ครับผมทุบครับทุบครับกระทุบครับกระทุบครับกระทุบกระทุบกระทุบนี่จะทุบจนตายนี่ดิไม่มีใครสนใจมันเลยอ่ะ <laughs> มันมัวแต่ไปตีเสาหินนะทุกคน น่าสงสารนี่ไงถังฮ่าวทุบตายไปเลยเดี๋ยวเราพาไปดูใน arena กันบ้างดีกว่าครับผมว่าถังฮ่าวจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพามาดูถังฮ่าวกันหน่อยละกันนะครับผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ถังฮ่าวเราโชว์เดี่ยวครับผมไปทำการโชว์ถังฮ่าวแกต้องไปโชว์ ไปครับผมถังฮ่าว มาแล้วถังฮ่าวบุกไปแล้วครับผมถังฮ่าวบุกไปทะลวงครับเอาทะลวงทะลวงทุบมันลูกทุบมันนี่ครับผมทุบแล้วทุบแล้วดูถังฮ่าวทุบแล้วครับทุกคนโอ้โหแล้วชื่อขึ้นไม่หยุดเลยไอ้บ้าเอ้ยทุบครับผมทุบทุบดูดิโอ้โหทับแรงมากครับผม 1vs5 ครับผมช็อตนี้โอ้โหแรงมันเพิ่งรีนะทุกคนนะเลยอาจจะเจอคนที่พลังต่างกันนิดนึงก็ต้องกราบขอโทษด้วยแต่ถังฮ่าวบอกว่ายังโหดอะดูดิ ทุบไม่ยั้งฮะถังฮ่าว 1vs5 ของจริง โอ้โห 1vs5 ของจริงดูดิ มาดิโอ้ยจะไหวเปล่าฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ทุบไปโอ้โหไต้มุไปเกือบ dead แต่ยังไม่ dead โอ้โหติดขี้ครับผมช็อตนี้ขี้แรงด้วยขี้แรงด้วยช็อตนี้เรียบร้อยลงไปอีกหนึ่งตัวละครเหลือยังไม่ตายไต้มุไปยังไม่ตายครับยังโกงความตายอยู่ช็อตนี้ยังไง ไม่ต้องกลัวนะครับตัวละครถังฮ่าวของเรามีล้าง debuff ครับผมแล้วก็มีฮิวด้วยนะฮะก็เป็นตัวละครที่แบบโกงมากๆเลยแล้วก็ชาร์จแล้วผมทำการชาร์จแล้วก็ทุบไปอีกหนึ่งทีมาดิแรงจัดนะฮะ 1vs5 ของจริงว่ะซึ่งโหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดแบบว่า auto ก็ได้นะครับผมแต่เราก็จะกดมือได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ real time นะทุกคนนะreal time ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งละกันนะครับซึ่งถ้าใครนะครับผมหาแบบโหมดที่สามารถรีวิวตัวละครคู่หูเราได้ก็สามารถคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะฮะ ผมก็เจอคิดออกแต่โหมดนี้ <laughs> ที่จะเอาตัวละครของเรามาเล่นขำๆได้นะทุกคนนะนี่แล้วผมถังฮ่าวก็ทุบไปคือเราซูมไปใกล้ๆไม่ได้ครับทุกคน เราซูมไปใกล้ๆไม่ได้เราทำได้แต่อย่างเงี้ยเนี่ยจะไม่เห็นถังฮ่าวด้วยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยออกไงเนี่ย ออกก่อนครับทุกคนถังฮ่าวเราจะตายแล้ว <laughs> ถังฮ่าวเราจะตายแล้วถังฮ่าวเร็วๆเพื่อนถังฮ่าววงบีบแล้วเพื่อนวงบีบแล้ววงบีบแล้วเพื่อนกู skill เลยละกัน <laughs> skill ช่วย <laughs> skill ช่วยก่อนจบเกม นี่ผมก็เป็น damage ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหถังฮ่าวแรงมากครับทุกคนดูดิโอ้โหแบกทีมด้วยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เลยละกันก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครคู่หูตัวใหม่นะครับผม UR นะครับผมตัวแรกของเกมเลยก็ว่าได้นะฮะก็จะเป็นตัวละครถังฮ่าวนะถ้าตัวที่2น่าจะเป็นปีปิตงป่ะถ้าผมจำไม่ผิดละกันนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับถ้าผมพูดกระตุกกระตักไปหรือว่าพูดให้งงๆไปนะครับก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับในการรีวิวถังฮ่าวเนาะก็คิดไม่ออกจริงๆว่าจะพาไปตรงไหนละกันและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.